อัปเดตล่าสุดวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คลังแจ้งไม่ได้เงินทุกคน อยากได้ต้องทำสิ่งนี้ ไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หรือเงินดิจิทัล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยอมรับอาจเป็นไปได้ที่จะไม่ได้เงินทุกคน เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกรณีที่มีข่าวเรื่องการลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตและอาจไม่ได้ทุกคนว่า เรื่องการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทต้องมีการยืนยันตัวตน มันเป็นกระบวนการที่เอาฐานข้อมูลเก่ามาใช้ประโยชน์ คนที่เคยดำเนินการยืนยันตัวตนผ่านโครงการของรัฐก็ไม่ต้องทำแล้ว แค่คลิกยืนยันในสิทธิ์ของเรา ส่วนใครที่ไม่เคยยืนยันตัวตนก็ต้องมายืนยันตัวตน เพราะโครงการนี้มีกฎหมายบังคับอยู่ เพื่อที่จะไม่มีการสวมสิทธิ์ และพิสูจน์ว่าท่านเป็นบุคคลตามหมายเลขบัตรจริงๆ ซึ่งกระบวนการนี้หากใครไม่ยืนยันตัวตนก็ถือว่าไม่ได้เข้าสู่โครงการ นอกจากนี้ยังต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านใบหน้า หากใครไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องลงทะเบียน ซึ่งอาจจะมีคนไม่ได้ใช้ดิจิทัลวอลเล็ต กำลังดูเกณฑ์ว่าจะตัดใครออกไป เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเรารับฟังเสียงสะท้อนจากหลายฝ่าย ประชาชนต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเราจะนำไปสู่คณะกรรมการเพื่อพิจารณาว่า จะมีการกันคนที่รวยที่สุดออกหรือไม่อย่างไร ซึ่งต้องดูด้วยว่าคนที่ต้องถูกตัดออกไปเท่าไหร่ ต้องดูตัวเลขที่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ หากจะบอกว่าคนรวยจะดูอะไรที่ดินหรือเงินในบัญชีหรือรายรับต่อเดือน แต่ต้องเป็นตัวเลขที่พิสูจน์ได้ ไม่ใช่นั่งเทียนขึ้นมา ส่วนเรื่องการขยายพื้นที่นั้นค่อนข้างโน้มเอียงว่าขยายมากกว่า สี่ กิโลเมตร แต่ไม่มีการข้ามจังหวัดและข้ามภาค ในส่วนคำถามเรื่องการแลกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเงินสดที่อาจส่อไปในทางทุจริตนั้น ในคณะกรรมการทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่ มีทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจไซเบอร์ที่เข้ามาช่วยดูเรื่องทุจริต และเทคโนโลยีที่ใช้ยังเป็นบล็อกเชน ที่เห็นหมดว่าเงินดินอทางอย่างไร ไหลอย่างไรเข้ามือใครจบที่ไหน ตัวรายละเอียดตรงนี้จะเป็นครั้งแรกในโลกเศรษฐศาสตร์ที่เราจะเห็นว่าเงินไหลเวียนอย่างไร และเมื่อเห็นการไหลเวียนแล้ว จะป้องกันการทุจริตได้มากกว่า หากจ่ายเป็นเงินสดเหมือนครั้งที่แล้ว ก็จะเกิดการร้องเรียน แต่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดจริงหรือไม่ และไม่สามารถเอาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินการได้ นายจุลพันธ์กล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ